กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของชีวิตเกษตรกร จากอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่มีการยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำเองทุกขั้นตอนสามารถยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง สร้างความอยู่ดีกินดี แล้วก็มีรายได้อย่างยั่งยืน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักการที่อยู่บนทางของความพอประมาณ ความพอดี ที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนชนบทในประเทศไทยอยู่แล้ว อย่างเช่นคุณลุงปรีชาและคุณป้าอารี ยานศิลป์เกษตรกรแห่งอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งได้เดินบนเส้นทางแห่งความพอเพียงมาตั้งแต่ดั้งเดิม ทำการเกษตรเลี้ยงชีพและครอบครัวมาอย่างยาวนาน
ตอนก่อนก็ทำหลายอย่างทำโน่นมาทำนี่มาหนักๆเขาไม่ไหวก็มาคิดปลูกแบบนี้ไงเนี่ยทำกันเองสองคนตายายปลูกแบบที่ว่ากะเพราโหระพาใบแมงลักปีนึงเนี่ยก็ปลูกอยู่หลายครั้งเหมือนกันหากว่ามันแก่เกินไปมันก็จะไม่ค่อยดีเราก็ต้องทิ้งแล้วก็เพาะแบบนี้ปลูกใหม่ปลูกหลายอาทิตย์เหมือนกันกว่าจะตัดได้ผลผลิต
แปลงไหนยาวเราก็ตัดแปลงนั้นก่อน และที่ไหนสั้นจัดมันกำไม่ได้ เราก็ตัดเอาไปเด็ด แต่มันมีพอถึงไปเจ็ดวันก็มีพอ เพราะว่าเราปลูกเราไว้เยอะ และปลูกไว้เพื่อขาย เราเด็ดไปขายมั่ง ขายช่างโล ที่ไหนมันต้นกิ่งแก่ๆ ต้นยอดสั้นๆ เราก็เด็ดเอาไปขายเช้าตัดตัดไปเนี่ยจะไปเด็ดก่อนสองหลัว แล้วพอตอนบ่ายมาตัดไปกำ กำละห้าบาท วันหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยกำสองสามอย่างร้อยห้าสิบร้อยหกสิบกำประมาณนั้น และที่เด็ดก็เด็ดตะหาก เด็ดไปตอนเช้า แล้วแต่ก็ไปขายรวมกันตอนเช้าวันวันรุ่งอะ
สารเคมีเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้ที่ผมทำอยู่ในสวนผมเนี่ยเพราะว่าคนทำเนี่ยโดยมากจะตายก่อนคนกินเพราะว่ามันต้องอยู่กับยาใช่ไหมล่ะตอนนี้ผมโดยมากยาผมจะไม่ค่อยได้ใช้สวนลุงชาเนี่ยที่ลุงชาเข้ามาทำเนี่ยนะอย่างสมมติว่าเอาผักแปลงเนี้ยมันไม่ดีเท่าที่ควรคุณลุงก็ต้องโละใหม่ปลูกใหม่หากอีกตรงไหนมันดีก็พยายามดูแลตัดไปแล้วให้ยายไปขาย
ขายอยู่ที่ตลาดหมอมหัน พอซื้อล็อกเขาเข้าไว้ ตลาดค่อมคลองไปขายเอง ไปประมาณตีสามครึ่งแล้วสองโมงเช้าก็กลับ เราก็ไปเป็นวันเนี่ยวันนึงก็ได้พันกว่าบาท ถ้าหากว่ามันมีมะม่วงสุกมะม่วงอะไรเนี่ยวันบางทีก็ตกสองพันกว่าบาทนะ
ที่ทำเนี่ยก็ทำโดยที่อย่างละนิดอย่างละหน่อยบางบางอย่างก็ปลูกเยอะมาผสมกันแล้วเรียกว่าให้ได้เป็นส่วนเยอะขึ้นมานะก็เราก็แนะนำให้ได้นะบอกกับลูกหลานว่าหากว่าจะคิดทำอย่างนี้ก็ได้แต่มันต้องหาตลาดก่อนหากไม่มีตลาดมันก็ไปไม่ได้ ถึงจะปลูกจะทำยังไงมันก็ไปไม่ได้ยังลุงมีตลาดอยู่แล้วลุงไปขายได้หากว่าคนไม่เคยทำเนี่ยไม่มีตลาดจู่ๆเห็นเราทำดีเนี่ยมันจะไปขายก็ขายไม่ได้มันต้องมีตลาดก่อนมีลูกค้าก่อนเราถึงจะไปขายได้นะ ก็ภูมิใจไปอย่างหนึ่งกันเข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็เพลินไปกับสวนผักของเราได้หญ้ามั่งตัดผักมั่งอะไรก็ว่าไป
เราก็ภาคภูมิใจว่าเราไม่ได้ไป โกงใครเขามาหรือไปไปลักขโมยอะไรใครเขามาเราทำกินเราเอง ก่อร่างสร้างตัวของเราเองภูมิใจที่หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ไปเบียดเบียนใครลูกก็เรียนจบถึงเดือนเขาก็ให้นะเงินเดือนอ่ะเขาก็ให้หยุดแต่เราก็หยุดไม่ได้อะเสียดายวันหนึ่งมันได้หลายตังค์เลยนะเราก็เก็บไปก่อนยังมีแรงทำอยู่ถ้าหากว่าวันไหนไม่มีแรงอันนั้นเราก็ไปไม่ได้จนใจตอนนี้เรายังยังพอทำไหวเราก็ต้องทำไปก่อน
ตอนที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินท่านบอกให้ทำเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะแต่จริงๆว่าเมื่อก่อนผมก็ทำอยู่แล้วแต่มามาตอนหลังก็มาเน้นของท่านท่านก็แนะนำให้เราเราก็จำมามาเอามาทำในสวนเราท่านก็แนะนำว่าอย่างงี้ดีนะอย่างนี้ดีนะเราก็เอามาปฏิบัติทำเหมือนกันมันก็ดีไปหลายๆรูปแบบอ่ะเนี่ยผมทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมส่งลูกเรียนมาก็จนจบแล้ว คำพูดของท่านของ รัชกาลที่เก้าท่าน แน่นอนเลยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ถึงแม้ปัจจุบันคุณลุงปรีชาและคุณป้าอารีจะส่งเสียลูกๆจนจบมีงานทำที่ดีแล้วแต่เขายังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีพเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับลูกๆนี่จึงถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตบนเส้นทางของความพอเพียงได้อย่างดี บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับธุรกิจใหม่ Life Science รองรับการลงทุนตามกลยุทธ์ New S-Curve Life Science ลุยธุรกิจผลิตยา โภชนาการ และวัสดุทางการแพทย์ ภายใต้บริษัทใหม่ Innobic Asia จำกัด และจะเริ่มขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับเกียรติจากคุณบุรณินทร์รัตนสมบัติ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริหารกลยุทธ์กลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บรรยายพิเศษในหัวข้อ Life Science ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย เพื่อเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยปตท.
วางกลยุทธ์ในช่วง หนึ่งถึงห้า ปี จะเน้นการสร้างเครือข่ายด้านการตลาด ช่องทางการจัดจำหน่าย และการขายร่วมกับพันธมิตร ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า เป็นการตั้งโรงงานผลิตยาที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เพื่อลดการพึ่งพายานำเข้าที่มีราคาแพง และระยะยาวจะเน้นส่วนของการวิจัยและพัฒนา เพื่อเป็นเจ้าของสิทธิบัตรยา ก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านอาหาร สุขภาพ และเวชภัณฑ์ในภูมิภาคอาเซียนต่อไป
ณวันนี้เนี่ยประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัย ฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีในเรื่องของ Life Science เนี่ยเป็นการตอบโจทย์กับอนาคต ถ้าเรามองถึงเรื่องของเทคโนโลยีในระดับโลกเนี่ยธุรกิจที่สำคัญที่เป็นเรื่องเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ และรวมไปถึงพวกเวชภัณฑ์ต่างๆ ปตทเลยมองว่ามันเป็นเทรนด์ของโลกและเป็นเทรนด์ของประเทศไทย Key Success ของเรื่อง Life Science นะครับก็คือการที่จะต้องมีการลงทุนทางด้านการวิจัยและพัฒนา ซึ่งปตทเองเนี่ยมองว่าเราไม่สามารถจะทำเรื่อง Life Science ได้โดยลำพังเพียงคนเดียว แต่เป็นการที่จะดึงทุกภาคส่วนเข้ามาดึงจุดแข็งของแต่ละองค์กรเข้ามาร่วมกันในการที่จะตอบโจทย์เกี่ยวกับการสร้าง Life Science ในประเทศไทยครับ
ธุรกิจ Life Science จะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมยาไทยให้ทัดเทียมสากล สร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยในอนาคต